เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยา เก่านี้ยังเป็นดังเมืองพ่องของพี่น้องเผ่าพวกไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน หัวใจร้าวราน และการวอดวาย เราชนเดินล้างมองและเสียใจอนุสรณ์เตือนให้ ชาติไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าละวิชาไทยชูชัยโยชัยโยชัยโย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตาชาแนลนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะคะ หลังจากที่ อิงออนนะคะ ก็บอกน้องชายเขา ไม่มีฝาบ้านเพราะเป็นคนซื่อ อันนี้ก็มันตรรกะเหตุผลมันก็ฟังไม่ขึ้นนะคะ ทุกท่านเนาะ ทุกท่านได้เคยได้ยินคำว่า ลิขิตฟ้าไหนจะสู้มานะตนนะคะ คำคำนี้มันก็ยังใช้ได้ นี่แหละไม่ต้องไปอะไรมากนะคะ ลิขิตฟ้าไหนจะสู้มานะตน ถึงจะเกิดมาจนนะคะ แต่ถ้าเราขยันทำมาหากินเก็บออม มันก็มี มันก็ได้นั่นแหละ นะคะ ทุกท่านเนาะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของคดีน้องชมพู่นะคะ เพราะว่าคดีมันก็ถึงศาล แต่ฝ่ายอีกฝ่ายนึงอ่ะ ฝ่ายไอ้ข้างไข่อะ ฝ่ายข้างจำเลยนะ ไอ้ YouTube อ่ะ มันก็ไม่หยุดไม่หย่อน มันก็ไปขุดอะไรนะคะ ขุด ขุดจะเอาผิด จะโยนความผิดให้แม่น้องเขาให้ได้นะคะ ทีนี้ ฝั่ง ฝั่งรักความถูกต้องของเราเนี่ย มันก็ต้องเหนื่อยไปอีกแหละ เหนื่อยไปอีก เหนื่อยไปเพราะอะไรคะ ไปขุด ไปหาไอ้คลิปหาข่าวที่มันเคยพูดเคยอะไรไว้มาหักล้างกับคำที่มันไอ้นี่กัน <laughs> มันสุดยอดจริงๆอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเปิดกะโหลกกะลามันสักทีไอ้ฝั่งนั้นอ่ะนะ เมื่อไหร่มันจะเลิกอวยสักทีอ่ะ ทำไมมันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวจริงๆนะ ฝั่งเรานะคะก็ <laughs> YouTube นะคะ ก็ไปไปไปดูได้นะคะ เหมือนช่องยิ้มให้ยูนะ น้องเขาทำดีนะ เอ่อ มันมีประเด็นอะไรมาน้องเขาก็ไปหาคลิปไอ้ข่าวอ่ะ ที่มันตั้งเกิดตั้งแต่แรกอ่ะ มายืนยันอ่ะ <laughs> มายืนยัน แล้วมันมันไม่รู้มันดูหรือเปล่า มันจะไอ้นี่หรือเปล่านะ มันจะแบบ มันจะเปิดกะโหลกมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันจะเชื่อ มันก็ยังเชื่อมันหลงมนต์เสน่ห์อะไรของเขาขนาดนั้นน่ะ มันเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะ นะคะ แล้วทีนี้เรา เรา มาพูดถึงเนาะ การที่น้าแตออกมาแฉเนี่ยนะคะ มัน มันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก มันก็คือสังคมก็อยากจะ ก็ ก็มันก็ทำให้สังคม อ่า เห็น ได้เห็นได้ชัดอะนะ ไอ้ ไอ้พวกที่คลั่งอะน่ะ เขาก็เป็นห่วงพวกที่คลั่งอะ ที่หลงอะ นั่นแหละ เขาก็ถึงออกมาพูด เขาถึงออกมาเผ เผยว่า เออ เอ่อ พฤติกรรมเขาเป็นอย่างงี้นะ พวกคุณยังจะโอน จะยังเชื่อ ยังจะอะไรเขาอยู่เหรอ เขาก็ประมาณนี้แหละ แต่ทีนี้ว่า ไอ้พี่สาวก็จะมาฟ้องน้อง <chuckles> ขำ คิดอะไรของเขาอะก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ตัวเองนะ เขาด่าพ่อแม่ตัวเองก็ไม่นี่เนาะ คนอะไรก็ไม่รู้ การที่ ก็เป็นเวลาของเขาแหละ ของน้าแตน่ะ ที่เขาจะออกมาพูดนะคะ เพราะว่าตอนปีแรกๆอ่ะ ปีตอนเกิดเหตุแรกๆน่ะ ทางครอบครัวของน้าแต แล้วก็ทางฝั่งแม่น้องชมพู่น่ะ เขาไม่ค่อยให้ข่าว เขาไม่นี่ไง ก็โดน โดน เพราะว่าตอนนั้นคนคลั่งจำเลยมากเลยไง ตอนนั้นเขายังไม่ได้รับหมายรับอะไรไง แล้วเพราะว่าไอ้ข่าวก็ เอ่อ นี่แหละ ข่าวก็ดันเขาดังอ่ะ พวกดันนะ พวกดันดารานี่แหละ ทำให้มันดัง มันก็นี่ไง ทีนี้เขาก็ไม่ได้ เอ่อ การที่เขาไม่ให้ข่าว มันก็ มันก็คือสังคมเขาก็ไม่ ไม่รู้เนาะ เขา สังคมเขาอยากรู้แค่ว่าใครฆ่าน้องอ่ะ เขาอยากรู้ว่าใครทำร้ายน้อง และตอนนั้นก็แม่ไม่ให้ข่าว เอ่อ กระแสมันก็เลย ทัวร์ก็เลยไปลงที่เขาไง ลงฝั่งเขาไง แต่ทีนี้แอดก็บอกแล้วว่าตำรวจน่ะเขารู้ตั้งแต่แรกแล้ว แม่เขาก็คือตำรวจเขาก็ต้องมาหาผู้สูญเสียก่อนใช่ไหมคะ เขาต้องมาถามคนที่ เอ่อ มันเหตุเกิดที่ไหนเขาก็ต้องไปที่นั่นใช่ไหมคะทุกท่าน เขาก็ต้องไปถามหาสาเหตุมันเป็นยังไงอะไรยังไง เขาก็ต้องไปนั่งซักไซ้นั่งไอ้นี่ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อพ่อแม่นะตอนแรกอะ ถึงพ่อแม่เขาถึงไม่ได้มีเวลาไง ถึงไปแต่โรงพักอะ สามเดือนอะ เดี๋ยวก็นัดไปไอ้นี่สอบสวนนั่นสอบสวนนี่เพิ่มอะ เขาก็ไปถามอะไรอย่างงี้ จนหายสิ้นสงสัยน่ะ เขาถึงแบบไอ้นี่ไง เขาถึงมา มา มา เขาก็ถามพ่อกับแม่ว่า อ่า ในบรรดาญาติพี่น้องเนี่ยนะ สงสัย สงสัยใครมากที่สุดอะ ทีนี้เขาก็คือตำรวจเขาสืบมาแล้วอะ จะให้เป็นโจรเก่งแค่ไหนนะคะ ถ้าตำรวจเขาจะเอาจริงอะ ตำรวจไทยมันเก่ง ถ้าเอาจริงอะ แต่ แต่ แต่ที่แพะน่ะมันไม่ใช่หรอกนะ เอ่อ อาจจะอดีตในที่ผ่านมาที่มันมีว่า เออ จับแพะจับอะไรน่ะนะ ที่คดีอะไรที่มันพวกฝั่งดาราน่ะ มัน เอ่อ ที่ฝั่งดาราข้างอ่ะ ที่มันเอามาพูดอ่ะ คดีของเชอรี่แอนแดนแคนน่ะนะคะ มันก็นานไปแล้วอ่ะ มันก็คือสมัยนั้นมันยังไม่มีอินเตอร์นงอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์อะไรมันก็ยังการติดต่อสื่อสารมันไม่เหมือน ทุกวันนี้ ทุกวันนี้มัน อ่า มันก็เป็นบางเคสนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าโจรถึงจะให้มันเก่งแค่ไหนนะ มันจะอำพรางแค่ไหนนะ ตำรวจไทยถ้าเขาจริงๆอ่ะมัน เขาเก่งอยู่แล้ว แต่ทีนี้จะ จะแพ้ไหม เขาไม่ มันไม่ได้แพ้หรอกค่ะ นะ ทุกอย่างลิ้นนะพูดไปได้หมดนะ ตำรวจเขาก็ไม่ได้ว่าจะเชื่อนะ เขาก็ไม่ได้เชื่อ เขาก็บอกแล้ว แต่เขายืนยันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ หลักฐานที่มันเป็นนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะการโทรคุยโทรศัพท์อะไรทุกอย่างนะ การติดต่อสื่อสารใครอะไรทุกอย่างอะไรค่ะ ในคนในหมู่บ้านทั้งหมดนั่นแหละ เข้าไปตรวจสอบทั้งหมดแหละ แล้วก็ หลักฐานที่เขาเก็บไปเขาก็ไปตรวจสอบว่าเออมันเป็นเส้นผมเส้นขนของใครอะไรอย่างนี้ เขาก็ไปตรวจสอบ นะ แล้วเขาก็ถึงได้มาเก็บหลักฐานเพิ่มในรถน่ะ นะ ถึงมาเก็บหลักฐานเพิ่มในรถ เอาปล่อยมาได้ยังไงเป็นสามเดือน สี่เดือนนะ เขาถึงมาเก็บหลักฐานในรถ อ่า แล้วเส้นผมน้องก็ยังไปอยู่ในรถนั่นน่ะอีกใช่ไหมล่ะ จะให้ทำยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ ก็เพราะความสกปรกของมันนะ ความสกปรกไม่อาบน้ำไม่ล้างรถไม่อะไรอย่างงี้ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ แล้วเส้นขนเส้น ขนมันทำไมไปตกที่โน่นล่ะ ที่บนภูเขาอ่ะ เอาก็ให้ถามทีเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ นะ มันก็ต้องหามาตอบให้ได้ คนที่จะมาเป็นทนายก็ไปหามา ไปหา ไปสืบสอบมาหาแก้ต่างกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่ายังไง เอ่อ ไป ไปจับพยานน่ะ เขาก็มีแล้ว จะบอกให้นะคะ ทุกท่านนะ ก็ถึงบอกว่ามันคือทุกคนคันปากนะ นะแต่เขาก็อยากจะพูดทั้งหมดนะ แต่เขาพูดไม่ได้ นะ มันพูดไม่ได้นะ เรื่องมันขึ้นศาลแล้วทีนี้มันไป มันจะไปกระทบต่อในรูปคดี แล้วทีนี้ถ้าพูดไป อ้าว ทำไมคนนี้รู้ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็หาว่าข้อสอบรั่ว อะไรอย่างนี้ มันก็ไปอีก อีกเรื่องอ่ะ เห็นไหม มันก็ไปอีกเรื่องอ่ะ คืออยากพูดแทบตายก็พูดไม่ได้อ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงอ่ะ นะคะ เนี่ย แอดก็ แอดรู้มาตั้งนานแล้ว รู้ตั้งแต่นั่นแล้ว คือ คือก็ไม่ได้รู้อะไรหรอก ก็คือสังเกตพฤติกรรม แล้วก็คือดูจากข่าวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ว่าคนนี้ คนนี้ แล้วก็รู้ว่าคนนี้แหละ นะ พฤติกรรมมันแปลกอยู่ ไม่ใช่ไม่แปลก แต่คน คนที่หลงรักอ่ะ คนที่หลงไหลในเสียงเขา หน้าตาเขา แล้วก็มีทีนี้อมรินทร์ก็เอา รูปสมัยเป็นหนุ่มอ่ะ โอ้โห มาหน้าตาเหมือนตั๊กบริบูรณ์ อย่างโน้นอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คนก็ยิ่งคลั่งไปอีกอ่ะ คลั่งแล้วก็หอบเงินหอบทองมาผูกแขน เต็มไปหมดเลย ใช่ไหมคะ นั่นแหละ ถึงบอกว่าพวกดัน พวกดันดาราทั้งหลายเนี่ย เห็นไหม นะ ก็ต้องออกมาช่วยกันนะคะ ต้องออกมาช่วยกัน และทีนี้การที่น้าแตมาแฉเนี่ยมาเปิดเผยมันไม่ผิดหรอกค่ะ ส่วน ส่วนพี่สาวจะฟ้องก็ฟ้องไปสิ ฟ้องไปเลย โง่แล้วอวดฉลาด ฟ้องอะไรนะ ฟ้องอะไรนะ หลักฐานของตัวเองก็มีอยู่ทนโท่เลย รู้ไหม ไอ้สินค้าของตัวเองก็วางอยู่ข้างหลังอ่ะ สนับสนุน สนับสนุนให้คนมาด่า ด่าเขาด่าเขาก็เอาผิดได้หมดแหละ ถือว่าสนับสนุนน่ะ ถือว่าเป็นตัวบงการ ใช่ไหมล่ะ ตัวบงการนั้นหนักกว่าตัวคนที่ปฏิบัตินะ จะบอกให้นะคดีอ่ะ กฎหมายเขาเอาผิดนะ ไม่งั้นเขาจะรอเอาคนที่ไอ้เป็นคนบงการฆ่าทำไมอะ คนบงการ เขาต้องการไอ้ตัวบงการนู่น ไอ้หัวเรือใหญ่ๆนู่น นะ การที่เขารอทุกวันนี้เขาก็รอไอ้ให้มันสาวไปถึงนู่นแหละ แต่จริงๆในสำนวนน่ะมันถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว แต่ทีนี้มันยังไม่ถึงเวลาขึ้นศาล ศาลท่านก็มีคดีความเยอะแยะ นะ ก็ตามคิวไง ตามคิวนะคะ ทุกท่านใจเย็นๆ ตามคิว รอนะคะ รอ เดี๋ยวยังไงมันก็ไอ้นี่แล้วแหละ ทุกคนอยากพูด แต่มันพูดไม่ได้นะคะ ถึงจะรู้ความจริง เดี๋ยวก็รอให้พวกนั้นน่ะมันช็อกอ่ะ <laughs> แล้ว เอฟ ซี ข้างไข่นะคะ ทั้ง ทั้งหลายน่ะ จะบอกให้ คุณไปหลงอะไรเขาขนาดนั้น คุณ คุณต้องรู้จักสิ่งที่มันผิดมันชั่วที่ ถูกผิดนะคุณก็ยังไม่รู้เลย คุณไปชื่นชมอะไรมันขนาดนั้น ขนาดอีเถิกนะ เนี่ยน้องถามอ่ะ ไม่เห็นมาตอบเลย ติดการพนัน ก็ออกมาตอบสิ ออกมาตอบให้มันตรงคำถามเขาอ่ะ หาว่าเขาไม่พูดความจริง นะ แล้วก็ติดอะไรอีก แล้วก็อะไรอีกนะ ฮะ อะไรอีก ที่ยกไอ้นั่นน่ะ จะฆ่าเขาน่ะ จะฆ่าน้องเขาอ่ะ อาจจะฆ่าน้องตัวเองอ่ะ ผัวจะฆ่าน้องตัวเองอ่ะ ยกหินอ่อนอ่ะ นั่นแหละก็มาพูดสิ สิ่งที่มันเป็นความจริงอ่ะ ก็ออกมาพูดนะ โห คนอะไรจะหลงขนาดนั้น หลงผัวขนาดนั้นน่ะ ยอมให้คนอื่นมาด่าพ่อแม่ ด่าแม่ตัวเองจนแบบว่า เออ จะด่าให้จนยายสมควรไอ้นี่ ตอมใจตาย โห ไอ้มุทีนะมึงอะ ที่จริงอะ พวกมึงสองคนผัวเมียน่ะนะ มึงบอกได้แล้ว ไอ้ ไอ้ยูทูบเบอร์ของมึงไม่มีไม่กี่ช่องหรอกที่มันด่าน่ะ ออกมาด่าน่ะ นะ มึงบอกเขาหยุด มึงบอกให้ตัวมันหยุดเลย นะ มึงบอกให้มันหยุด แค่นั้นแล้วมันก็จบ มันไม่ได้มีอะไรมากเลย มันไม่มีตรรกะอะไรมากมายเลยอ่ะ นะเขาอวยมึง แล้วมึงคิดว่าเขาด่าแทนมึงอ่ะ ที่เขาออกที่เขาออกมาด่าที่เขามี แล้วทีนี้โอกาสมาหาเขาแล้วเขาก็ถึงบอกแล้วไง วันพระไม่ได้มีหนเดียวไง ใช่ไหมล่ะ พอวันเป็นของเขาเขาก็ต้องออกมาด่าออกมาถามสิออกมาทวงถามสิ แล้วทำไมไม่ตอบล่ะ มันควรจะทำอะไรนะ มันควรจะบอกให้มันหยุดนะพวกไอ้มุทีอ่ะ นะ แล้วก็ไอ้เจ้าป่วยของมึงอ่ะไอ้เจ้าปู่อ่ะ นะมึงต้องบอกเขาหยุดนะคนไหนที่มาด่ามาด่าครอบครัวมาด่าพ่อแม่น่ะ นั่นแหละมึงต้องบอกให้เขาหยุดนะ ถ้าไม่หยุดเขาพอเขา เผยออกมาเผยพฤติกรรมเผยอะไรมึงก็อย่าดิ้นนะ มึงอะพวกมึงมันเห็นแก่ตัวจริงๆอะเวลาเออคนอื่นให้คนอื่นไปด่าแทนแหมทำเป็นผู้ดีนะทำเป็นผู้ดีไม่ด่าแต่กัดนะโหยเนาะ ตอนนี้เป็นไงกำลังดิ้นแล้วใช่ไหมล่ะดิ้นแล้วตัวผัวดิ้นไปนานแล้วตัวเมียเริ่มดิ้นแล้วเนี่ยหนัก หนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันแล้ว เห็นไหมบอก บอกก็กรรมตามคนนั้นคนนี้เป็นไงอะเอาคือ รู้อยู่แก่ใจอะนะ ไม่ต้องไปไอ้นี่หรอกเขาก็ต้องเขาก็ต้องมาทุกคนก็ต้องมานี่แหละใช่ไหมล่ะ เพราะพวกมึงเป็นเห็นแก่ตัว มาโกหกตอแหลหลอกลวงสังคม ตอแหลหลอกลวงโกหก นะแล้วก็อะไรอีกอะขอทานออนไลน์ไม่ปกป้องไม่กตัญญูต่อพ่อแม่นะไปยกย่องผัวพ่อแม่ผัวนู่นน่ะ นะ อะไรไปด้วยกันเลยพวกมึงอะเอ้า นะคะทุกท่าน ไม่รู้จะพูดอะไรกับพวกมันแหละไอ้สองตัวผัวเมียนี่มันมัน มันมันมันเข้าสันดานมันแล้ว สันดอนสันดานแล้วพูดยากอะแก้ไขยาก มันต้องพวกนี้ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไง โอเคนะคะทุกท่านนะ อ่าดัชชิตาพูดมามากแล้วเนาะพูดมานานแล้วเดี๋ยวจะเบื่อเนาะ เอาวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพราะว่าดัชชิตาทำงานมันก็ยุ่งยุ่ง นะคะไม่ค่อยมีเวลาได้มาคุยหรอกนะคะ แล้วไม่ค่อยมีเวลาได้ไปดูพันธมิตรเรากลับมาบ้านก็ถึงห้าโมงครึ่งแล้ว เลิกงานห้าโมงครึ่งก็นี่แล้วค่ะเหนื่อยนะคะทุกท่านนะ โอเคนะคะนอนหลับฝันดีทุกท่านนะคะเจอกันคลิป คลิปใหม่นะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะ เอ่อวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเรื่องไอ้ป่วยไอ้เถิกเนี่ยมันมัน มันไม่จบง่ายๆหรอกค่ะคือมันมีพูดได้ทุกวันนั่นแหละนะคะทุกท่านนะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ